สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่ผมรอนครับวันนี้ครับเราจะมาเตรียมของให้กับกระบองเหล็ก UR นั่นเองนะซึ่งมันจะเข้าแล้วนะครับอีกประมาณสักไม่รู้สิครับ2วันมั้งนะครับก็วันนี้นะครับเสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับน้ำท่วมนะครับซึ่งวันนี้ครับน้ำลดแล้วนะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผมโอเคก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูของกระบองกันเนี่ยครับเรามาสุ่มกระบองร่างนี้กันก่อนดีกว่าครับเป็นร่าง SSR บวกนะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าการที่เราจะเติมสุ่มกระบองแบบนี้เนี่ยครับเราก็ต้องเติมให้ได้ถูกที่สุดใช่ไหมยิ่งสถานการณ์แบบนี้ครับซึ่งเว็บที่ถูกที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้เนี่ยครับนั่นคือ KHANTHEP ครับเพราะที่นี่ครับจะตกเพียงแค่3บาทต่อ1คูปองเท่านั้นครับถ้าปกติแล้วเนี่ยจะตกอยู่ที่5บาทต่อ1คูปองนะครับนั่นหมายความว่าเราประหยัดงบไปได้ถึง2บาทต่อ1คูปองเลยนะครับเช่นอันนี้ครับผมเติมไปที่ 3,000 บาทนะครับแต่กลับได้คูปองมูลค่า 5,000 บาทซะอย่างนั้นครับเรียกได้ว่าเหมือนได้ตังค์ 2,000 มาฟรีๆเลยนะครับถ้าไม่เชื่อผมก็ลองไปเติมเองดูได้ครับเพียงแค่ search ไปใน Google ว่า KHANTHEP แค่นั้นเองครับจริงๆเนี่ยหลายคนก็อาจจะเริ่มคอมเมนต์แล้วแบบพี่ครับไปสุ่มเกียโรหรือไม่ก็โบรอสน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่านะครับกระบองมันโคตรไก่เลยซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับเว้นแต่ผมมีหินปลุกตื่นฮีโร่ค่อนข้างเยอะนะครับคือมี3เลยนะครับหินปลุกตื่นฮีโร่เนี่ยเราสามารถหาได้3ก้อนเลยแต่หินปีศาจเนี่ยคือไม่มีเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราสุ่มกระบองดีกว่านะครับขี้เกียจเสียเวลาอะไรประมาณนั้นนะครับมาเดี๋ยวมาสุ่มเลยก็หวังว่ากระบองจะออกนะเพราะว่าถ้าไม่ออกก็ สภาพนะครับมา และนี่คมจัด แล้วเหมือนจะออกก่อนการันตีด้วยนะอันนี้ไม่น่าใช่การันตีนะตรงนี้ไม่ใช่การันตีนะการันตีอยู่นี่ผมจำได้ว่าเมื่อกี้มันเป็น73นะหมายความว่านี่74 75 76 77 78 79 80การันตีอยู่นี่สภาพการันตีออกอะไรออกกระบองจะหลุดไม่ใช่กระบองดิการันตีออกอะตอมิกจะหลุดโอเคก็เลือกไม่ได้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะสุ่มนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นแบบของแถมแล้วกันนะครับดองมานานจริงๆผมไม่ได้ดองหรอกนะครับผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าน้ำท่วมนะครับไม่มีไฟโอเคบ้าโอ้โหเกลือจัดเฮ้ยกระตุกอย่างนี้โอ้โหฟอร์เรนต้องกระตุกเลยเหรอเอาจริงและนี่ครับพวกแกก็จับคู่กับพี่ฮะพวกแกก็จับคู่กับสาวกพี่พฮะไม่คุ้นนะคำเนี้ยโอ้เป็นวัคซีนแมนร่าง2ครับดีนะถือว่าดีเลยครับจะได้ปลดพลังครับดีเลยอันนี้ดีเลยโอเคถือว่าสวยนะครับโอเคซึ่งแน่นอนว่าหินเรามันไม่ครบนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีหินแค่3อันเท่านั้นนะครับซึ่งผมรู้ว่าจะทำยังไงให้มันครบนะครับนั่นก็คือการที่เราจะสุ่มตัวแดงนั่นเองนะครับเรามี185ใบนะครับซึ่งสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยก็ครบแน่นอนนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเอาหินปลุกตื่นนั่นเองนะครับเกลือเกลือไล่ก็เกลือโอ้ค้างอย่างนี้โอ้ค้างอย่างนี้ได้โจสี่แต่ผมว่าต้องดวงดีว่ะนี่ครับขอเพียงฉันปกป้องเมืองของตัวเองได้ก็พอแล้วหมาเฝ้าบ้านหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เยียวยาว่ะเยียวยาน้ำท่วมว่ะเยียวยาว่ะมาว่ะเฮ้ยไหนวะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับตัวละครหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับอาจจะชอบที่สุดในเกมนี้เลยนะครับคือผมชอบมากมันเฟี้ยวนะครับผมค่อนข้างชอบตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มันเพิ่มเลือดให้กาโร่ด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยเราเอามาเล่นได้เลยนะครับคือแบบเอามาเพิ่มเลือดให้กาโร่ทุบแรงขึ้นอะไรเงี้ยเอามาเล่นก่อนที่เกโรจะเข้านะประมาณนั้นเลยนะครับไปเดี๋ยวไปสุ่มกันต่อ โอ้มนุษย์ได้สร้างโอ้อันนี้ผ่านครับอันนี้มองข้ามนะ เอาจริงนะผมสุ่มมาเกลือมากเลยนะ <laughs> ผมสุ่มมาเยอะแล้วนะคือโคตรเกลือเลยนะผมนั่งสุ่มมาสักพักเลยเนี่ยยังเกลืออีกละแต่จริงผมได้หมาผมคือแบบดวงดีละสำหรับผมคือดวงดีละคือผมพอใจละมาอันนี้เป็น10ใบสุดท้ายนะครับของ180นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องซื้อเพิ่มอีกนะครับแต่มาโอ้แล้วปิดท้ายด้วยไอ้นี่นะครับทองนะครับฉันได้ยินเสียงระเบิดก็เลยรีบมาช่วยเฮ้ยพี่ก๊อตเฮียคือต้องบอกก่อนว่าตัวละครมันไม่ได้ดีหรอกผมไม่ได้ดีใจเพราะตัวละครแต่ผมดีใจเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ไว้ทุกคนไอ้พวกตัวละครใหม่พวกเนี้ยมันออกยากนะพี่ก๊อตนี่ผมเห็นน้อยมากเลยนะอู้เวอร์นะเนี่ยได้พี่ก๊อตนะผมว่า โหเกลือมาโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับ3ใบสุดท้ายกันนี่เลยได้เพชรสีสันคืนด้วยนะแล้วก็ได้มันได้4ใบได้ไงมาใบสุดท้ายครับมาลบมากรับก้อยขอสักตัวขออีกสักตัวเหอะโอ้ยได้จริงขยะโอ้ยตัวนี้ผมก็ไม่เคยได้เลยนะผมว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าผมสุ่มได้ตัวแปลกๆเยอะมากเลยโอ้ได้ทองอีกละแกไม่สามารถล้มฉันได้หรอกไม่เคยได้ยินนะโอ้โกลิบัสโอเคโอเคปิดฉากได้ดีปิดฉากได้ดีฉันรู้มาก็รับเลยแล้วก็จะมีให้เลือกตัวนะครับซึ่งผมน่าจะเลือกเมลชากาดนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบว่าหายากมากนะครับเมลชากาดฟินิกเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังออกง่ายนะแต่เมลชากาดนี่คือแบบสุดๆนะครับออกยากก็เลยเลือกเมลชากาดแล้วกันเร็วๆเข้ากำจัดมันซะแต่จริงผมว่าน่าเลือกฟินิกแมนอยู่นะเพราะว่าเมลชากาดมันจะลง support นะครับอันในอนาคตมีโอกาสสูงที่จะลง support ก็ถือว่าผมงัวไปแล้วกันครับมาเดี๋ยวมาเลือกกันเลยซึ่งเราจะเลือกเป็นฮีโร่นะครับผมอันนี้ก็ฮีโร่โอเคมาเดี๋ยวมาปลุกตื่นกันเลยครับโหเนี่ยครับมีกี่ล้านร่างวะเนี่ยแล้วก็ปลุกตื่นไปเลยครับสำหรับลมป่าทัตสึมากิครับผมไม่แน่ใจว่ามันแก้ชื่อท่าหรือยังนะมันนานมาแล้วตัวนี้น่าจะสัก2 ปีแล้วมั้ง โอเคนี่ครับผมเมทัลแบทนะครับเอามาใส่เลยโอ้โหโคตรเท่ครับนี่คือตัวตำงานอะไรล่ะมาครับเดี๋ยวเอาของมาใส่กันเลยแต่ผมจะไม่รีกระบองตัวนี้ทิ้งนะเพราะว่าเอาจริงมันก็เสียดายนะ <laughs> มันก็เสียดายนะทุกคนเสียดายการอัพดาวผมหน่อยเถอะนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในนี่แทนแล้วกันครับเสียดายการอัพดาวหน่อยนะครับขอร้องขอร้องเศษไม่มีนะครับปลุกตื่นไม่มีอะไรเลย โดยวิธีการเล่นของผมเนี่ยครับตอนที่กระบอง UR เข้าเนี่ยผมจะให้กระบอง UR เนี่ยยืนหน้าอย่างนี้เลยนะก็คือแบบให้ยืนโดดๆเดี่ยวๆเลยเพื่อที่จะให้มันตายไวๆนั่นเองนะหลายคนก็จะสงสัยว่าแบบจะให้มันตายไวทำไมนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครกระบองนะครับไม่เก่งนะตัวนี้คือแบบโคตรกากนะครับผมโดยวิธีการเล่นของมันเนี่ยก็คือเมื่อ กาโร่ตายเนี่ยครับกระบองจะไล่ขึ้นมาแล้วก็มาไล่หวดกาโร่อีกทีหนึ่งนะนี่เป็นวิธีการเล่นนะครับแต่ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากนั้นนะครับนอกจากมาไล่หวดกาโร่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็เอาไว้ยืนหน้านะครับไว้รับส้นตีนให้มันตายนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยแล้วกันว่าแบบตัวละครนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ผมหมายถึงตัว SSR บวกนะครับไม่ได้หมายถึงตัว UR นั่นเองโอเคมาเราจะสู้กับเก่งแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าสู้ไหวไหมนะครับมาครับผมและผมโดนเปิดก่อนนะครับจังหวะนี้ครับจากพี่เก่งนะครับเปิดมาก่อนเลยนะครับโอ้แต่ผมเปิดก่อนครับและนี่ครับชื่อท่าอะไรผมจำไม่ได้ละ มาและนี่ครับค่ายกลสังหารของอีกฝั่งครับรับ speed มาก่อนครับจังหวะนี้ครับและเขี้ยวคมเพลิงระเบิดครับจังหวะนี้ครับกันชนมาครับใส่หน้าพี่ก๊อตผมแต่พี่ก๊อตผมยังไม่โดนอะไรเลยนะครับและกระบองผมหล่นไปแล้วอ่ะ หล่นไปแล้วผมลืมปั้นเลือดให้มันนี่หว่า ลืมไป <laughs> ลืมครับและนี่ครับ combo สายฟ้าแลบครับจังหวะนี้อัดใส่หน้าอีกฝั่งไปครับ90 ล้านเลยนะโคตรแรง มาและ combo สายฟ้าแลบจากอีกฝั่งมาบ้างครับจังหวะนี้ครับมาแล้วเรามาดูลมป่าทัตสึมากิกันจังหวะนี้ครับ เอายังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายไปแล้ว โดนกาโร่สะท้อนตาย จะหลุด มันยังไม่ได้ ulti เลยนะน้อง มันแค่ไล่ ulti ก็ตาย จะรู้ มาแล้วมาครับถึง turn ลมป่าทัตสึมากิครับตาย ไม่ได้เห็นยันชื่อท่าเตีย ไม่ได้เห็นอะไรเลยอะน้อง ไม่ได้เห็นยังชื่อท่าว่าแบบมันชื่อท่าอะไรอะมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาขึ้นไปยืนด้านบนเลยนะให้ได้ ulti หน่อยนะครับนี่ยืนนี่เลยเฮ้ยยืนนี่ดีกว่าจะได้ออก ulti ออกก่อนนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสลับกระบองนะครับเก่งไว้นะครับมาครับจังหวะนี้ครับอีกฝั่ง speed นำเรามาก่อนครับแต่ไม่เป็นไรครับด้วยบารมีของโซนิกนะครับก็จะแซงขึ้นมาจังหวะนี้ครับค่ายกลสังหารครับซัดใส่อีกฝั่งครับและติดโล่ติดไรครับและจังหวะนี้ครับพายุป่าเถื่อนสภาพเปลี่ยนชื่อท่าแล้วเนี่ยน่าจะเปลี่ยนนานแล้วนะแต่ผมไม่ทันหรือเปล่า มาแล้วจังหวะนี้ครับกาโร่ไล่ ulti มาว่างโชว์ของจริงว่าเป็นยังไงครับจังหวะนี้ซัดหมดเลยครับและกระบองกูนอนไปแล้ว <laughs> โดนสะท้อนนอนไปแล้ว ไม่ได้เล่นว่าตัวนี้ไม่ได้เล่นแน่เลย นอนไป <laughs> เดี๋ยวถ้าลุกมาไล่ ulti ผมว่าน่าจะตายอีกรอบนะ นอนไปแล้วจังหวะนี้ง่วงไงหลับเลย มาจังหวะนี้ครับถึง turn ของลมป่าทัตสึมากิครับจังหวะนี้ไล่ปาดหมดครับและพายุป่าเถื่อนจังหวะนี้ครับซัดใส่กาโร่ครับและซัดใส่ด้วงด้วยตีไม่เข้าสักตัวเลยจะหลุด สีด้วงยังไม่เข้าอ่ะทั้งที่มันเป็นตัว damage อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับตัวของลมป่าทัตสึมากินะครับผมก็ถือว่าผมชอบนะครับผมหมายถึงผมชอบร่างนี้นะครับร่าง UR อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับผมในเร็วๆนี้นะครับก็ฝากดูด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวิดีโอนี้บาย